สวัสดีครับวันนี้ vlog อี พี สองเราก็ วันหยุด นะวันอาทิตย์เจะพาแม่ไปซื้อของนะครับ แม่มี ที่ที่อยากไปหนึ่งที่ก็คือกาดธานินนะครับคือ request ว่าต้องไปกาดธานินเท่านั้นนะก็ไม่รู้ว่าทำไมเหมือนกันเดี๋ยวไปดูนะครับว่าแม่ จะได้อะไรที่กาดธานินนะ แม่ ไปยัง
จ้ะ
ออกมากาดธานินมาซื้อหวยไม่ได้มาซื้อของไหว้
อืม
ถูกวันที่หนึ่งวันนี้วันนี้
ถูกก็เราก็ไม่ต้องคาดหวังอะไรหรอกเราก็อยากทำก็ทำไม่
มีเลขยังมีเลขยัง คือเลขอะไรบอกบอกได้ไหมเลข
ไม่ไม่ได้หรอกก็จะไปซื้อเอง
เมื่อคืนฝันเมื่อคืนฝันนะ
อืม
เดี๋ยวเดี๋ยวไปลองเดี๋ยวไปลองเดินดูก่อนเขาห้ามบอกใช่ไหม
ไม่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  เออ ห้ามบอก
บอกว่าเดี๋ยวเลขเคลื่อน
แล้วก็ไปดูดูแล้วก็หยิบเอาเลย
เดินดูหวยครับผม ได้ยังครับคุณโสภา
มันไม่มี
ฮะ
แปดสามไม่มี
แต่มาสิบนาทีแล้วครับยังไม่ได้สักใบเลย
นะอันที่เราชอบไม่ไม่มี
อ๋อต้องซื้อซื้อหวยซื้อใบที่เราชอบก่อน เอาละครับแม่ได้แล้วครับไหนแม่ดูดิได้อะไร
ฮะ
ฮะ สักกี่ใบสองใบ
สองใบ
เอาเว้ยรวย
เฮงเฮงสุดจีน
<laughs> ลืมไปเลยครับว่าช่วงนี้มันเป็นช่วงแบบว่า ก่อนตรุษจีนหนึ่งวันนะ ก็แบบว่าของกินก็จะแบบโคตรน่ากิน แล้วก็ คนก็จะเยอะมากเป็นพิเศษนะช่วงนี้ ทำเป็นเนียนดูของนั้นของนี่จริงๆก็จะ ไปที่แผงหวยนะครับดูแวะแผงหวยแน่นอน จึ๊บนี่นะครับ แวะหวยแน่นอน ทำเป็นแวะที่อื่น เจอแล้วครับตอนนี้แม่เจอ เลขที่อยากได้แล้วนะ เอาแล้วถูกหวยแน่ๆได้แล้วเลขที่อยากได้เลขที่อยากได้นะครับ ยังนะครับยัง ยังจะเอาอีก ยังจะเอาอีกสามสิบล้าน สามสิบล้านของแม่นะครับ ดูครับดูคนอยากได้ครับสามสิบล้าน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  กว่าจะวนเข้า คอนเทนต์พระพิฆเนศได้นะครับ แม่ก็โดนหวยไปแล้วประมาณห้าหกใบนะ อ่าดอกไม้ซะหน่อย จริงเราต้องซื้อพวงมาลัยไหว้พระพิฆเนศก่อนซื้อหวยวะแม่
ก็ไม่เป็นไรได้หมด
<laughs> อะไรครับแม่
ถั่ว
อ่า งากระถั่ว
ค่ะ
เอาไปใส่
ไหว้องค์พิฆเนศ
อ๋อ
ค่ะ
แม่ซื้ออ้อยนะครับตามหาอ้อยแล้วดูอ้อยครับแม่อ้อยของแม่ อ๋อผมว่าแม่จะเอาอันนู้น
เอาเอาวันนี้สิลูก
ได้ครบแล้วครับของที่เราไปไหว้เขายังไม่ครบสิแม่ขาดอะไรนะ
ฮะ
ขาดอะไร
มะพร้าว
ขาดมะพร้าวนะครับ เดี๋ยวมะพร้าวเราไปซื้อ ตรงแบบริมถนนนะมีร้านประจำอยู่ที่เราซื้อทุกที นี่ครับน่ากินมาก อ๋อ โอ้ของน่ากินทั้งนั้นเลยครับผม ของน่ากินเพียบเลยครับ นี่ครับอันนี้ร้านขนมหวานนะครับเปิดมาแบบตั้งแต่ผมยังเด็กๆเลยนะร้านนี้ อร่อยมากเลยนะครับร้านนี้ นะครับคุณโสภานะครับไม่ได้นะซีเรียสมากนะครับของการมาข้างนอกต้องล้างมือตลอด แม่คุณแม่ตัวอย่างจริง อดไม่ได้นะครับทุกครั้งเลยมาที่กาดธานินนะแม่ต้องมากินกาแฟร้านนี้นะครับ
ร้านนี้อร่อยไง
ร้านนี้นะครับ
ถ้ามาต้องมาแวะ
มาทุกครั้งกินทุกครั้งนะครับร้านนี้ Cherry Pub Coffee นะครับ ร้านประจำแม่ชนก่อน
ฟิน
<laughs> ไปไปไหนต่อ โคตรร้อน คนโคตรเยอะ
คนเยอะมาก
คนเยอะโคตรๆเลยครับนี่ได้กาแฟมาแล้ว Curry Puff นะครับสุดยอดของความอร่อยนะครับอันนี้ แล้วอะไรเราได้ของอะไรเต็มหลังรถเลยเนี่ยดูดิ ผักเผือกอะไรเต็มไปหมดเลยเนี่ยโอ้โห
เออ ก็มา
มาซื้อแป๊บเดียวเองไหนบอกมาแบบเอาแค่ ซื้อหวยไง
วันหยุดของแม่ก็อย่างนี้แหละวันเดียว
อะไรนะ
วันหยุดของแม่คือวันเดียว ถ้างั้นอยู่บ้านขายของทุกวัน วันนี้มันจ่าย ทุกอาทิตย์จ่ายทุกอาทิตย์ เดือนหนึ่งสี่ครั้งออกจากบ้านน่ะแม่
โคตรบ่นเลยไปละไปละหนีดีกว่าหนีดีกว่าบ๊ายบาย
อืม
ไปซื้อมะพร้าวครับคุณโสภา ตอนแรกจะซื้อนู่นเลยครับสิบลูกร้อยห้าสิบซื้อไปทำอะไรตั้งสิบลูก แม่นี่ก็คือพูดคุยกับทุกคนไปเรื่อยๆนะจ๊ะอาจารย์ไปแล้วนะจ๊ะเออจ้าสวัสดีจ้าจ้าบ๊ายบายจ้าได้มะพร้าวมาสองลูกจ้า ไงจ้าคุณโสภา
ได้แล้วค่ะ
ได้อะไรบ้าง
ได้มะพร้าว
หนึ่งลูก
หนึ่งลูกกับอีกสองลูกสองลูก
และ สองลูกล่ะอะไรอีกลูกนึงคืออะไร
อันนี้คือเกือบแกะแล้วมีน้ำพี่กินเนื้อเรียบร้อยไหมพี่โต๊บกินไง
อ่านี่ให้ผมเหรอ
เนื้อมันนะน้ำไม่กิน
อ๋อ อ๋อ
อันนี้ไปไหว้
อ๋อโอเค แม่แม่รู้จักเขาเหรอ
รู้
เอาเหรอเอาคุยกันเป็นเรื่องเป็นราวเนาะ
เอ้าก็รู้จักกันเขาเจ้าของแม่เลยไม่ไปขายของตลาดนัดอ่ะ
อ๋อเหรอ
เออโอ้ยแม่ของหนูจำแม่ได้ว่ะแม่จำหนูได้ไหมวะโอ้ยจำได้ว่ะ
เอาไปไปเอาไปต่อ
เออ
ก่อนไปซื้อปลาสบะครับ
บีบขึ้นมาเลยดิบีบมัน
ยังไม่จบนะครับสำหรับวันนี้ โลตัสต่อครับ
แม่แม่แม่ก็เป็นคนไม่เปื่อย
บ๊ายบายใครแม่บ๊ายบายอะไร
เอาไปกล้อง
บ๊ายบายกล้อง บ๊ายบายทำไม จ้าซาบะจ้า ฮะเออสองตัวพอแล้วไป จากปลานะครับก็งอกเป็นหมูแล้วจากหมูก็คงมีไก่และจากไก่ก็คงเป็นอีกหลายอย่างนะครับไม่เคยซื้อของอย่างเดียวนะครับคุณโสภา
ปลานะ
ดูครับดูครับหมูก็มา บอกว่าจะมาเอาแต่ปลาซาบะก็ได้ปลาทับทิม ได้หมูบดอีกเอา ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว ได้ยังครับ
เหลือเหลือปลา
ปลาอะไร
ปลาสบะ ปลานิลได้ชิมได้ละ
อ่า ได้แล้วครับซาบะ เรียบร้อย
จบละ
จบแล้วนะพอนะ
พอ
ไปเดินดูอะไรกันอีกไหม
เดินดูเดี๋ยวก็ได้เสียตังค์เออน้ำปลา
เออไปน้ำปลา
เห็นไหม
เสร็จภารกิจ
เสร็จแล้วค่ะ
เสร็จภารกิจที่โลตัสแล้วครับ ยังไม่จบของวันนี้
ยัง
โหเยอะจังอะ ไปเราไปไหว้องค์พระพิฆเนศกันนะครับเจอที่องศาองค์พระพิฆเนศครับ ไปแล้วครับคุณแม่ องค์พระพิฆเนศครับ ยังยัง ยังไม่ช่วยแม่อีกจะถ่ายอีกตบ ถ่ายอีก เขาจะหาว่าไม่ช่วย
มันไปทางหาแม่
ต้องกวาดบ้านกวาด ศาลานะเดี๋ยวเขาก็จะหาว่าไม่ช่วย นี่ไม่ได้สร้างภาพเลยนะนี่กวาดอยู่จริงๆเพราะว่าเราก็ต้องมาทำความสะอาดชั้นล่าง แต่ว่าบทพูดนี้คือแบบเหมือนแบบ ไม่ใช่เรื่องจริงอ่ะแล้วก็ตั้งกล้องแบบ เซตสุดๆเอานะครับนี่กำลังจัดเตรียม ภัตตาหาร ให้กับองค์พระพิฆเนศนะครับ ใบไม้แผ่นใหญ่มากเลยครับดูดิครับ ดูใบดิ ใหญ่กว่าหน้าอีกใหญ่กว่าตัวอีกดูโหนี่คือแบบปล่อยสุดๆแล้วนะ นี่คือสุดๆแล้วนะดูใบดิโคตรใหญ่ ใบใหญ่มากเลย ปิ้ง บังแดดจ้า เหงาไหมเนี่ยเราอะเหงาไหมเนี่ยฮะ ดูจีดิจีหน้าป่วยมากเลยครับทุกคนครับ มาหาคุณแค่นี้แล้วเป็นไงบ้างครับ
ดีจ้ะ มีความสุข
วายังวายัง
ไหวแล้ว
วายัง
ไหวแล้ว ไหวแล้วค่ะอุ้ย แม่ไม่ขาวดูหน้าตาดูไปเนี่ยนี่หัวขาวมาเลย
แก่ไหม
แก่
แม่แก่ไหมครับ ห้าห้า ไป ไปกันต่อครับ เดี๋ยวขอส่งแม่ไป ตัดหญ้าที่บ้านก่อน มาเลย มาเลย ครับอ่าอ่า อ่าอ่าเขอหมาหงา หงาหงา
ลงมานี่ มารวย ว้าย
เดี๋ยวเรารอถังหญ้ากันนะ รอแดดลงก่อนแดดแบบแรงมาก แต่ว่าข้างนอกก็แบบแสงสวยมาก ดูป่ากับแม่นี่ โอ้
หมด
บ้านก็คือบ้าน
นี่แหละคือบ้านเรา ยังไงก็ได้บ้านเราอ่ะ
ดูครับ
จะผุจะพังก็บ้านของเรา
สุดยอดเลยครับสุดยอดเลยครับ ไปแล้วครับฝ้าเฟอร์ไม่มีแล้ว ตรงนี้หมดแล้วครับผม เจ เจ จีเอาอันนี้เอาคาดไปดึงหญ้าออกไป ไปหลังบ้านอะไป โซฟชาวไร่ครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมาทำภารกิจกันนะครับ ถือว่าเป็นภารกิจแล้วเหรอ การมาถางหญ้าที่บ้าน เราจะถางหญ้านะ ช่วยพ่อกับแม่บ้าง
โนนกน่ะเป็นแถวเลยอะ
ฮะ
แถวเลย
เออ ช่วงนี้มันเป็นช่วงแบบว่านกอพยพนะ นกกระยางมาอยู่กลางทุ่งนาเต็มไปหมดเลยนะครับ สวยงามอลามชาม
คือวิววิวหลังบ้านนะอันเนี้ย
ไป ไป ใช่ นี่คือวิวหลังบ้านเรานะ มาครับ ตามมาครับ ตามมา คือเดินดีๆนะ อันนี้คือสวนกุหลาบของป๋า
อืม
นี่คือสวนกุหลาบของป้าป๋านะ
เออให้มันดีๆหน่อยตรงนั้นน่ะ แล้ว
อะไรวะ
เออ
เขาใช้เธอไม่ใช่เหรอ เจ้าไปหลุด
ทำไงเนี่ยจะเสร็จไหมเนี่ยวันเนี้ย
แม่มันหลุดแล้วอ่ะ
เอาตอกลงไปสิลูก
ต่อไงอ่ะ โอ้ย นะครับ
ถ้าเราไม่เอาออกนะมันอันนี้ในหลุมนะมันก็ขึ้นเต็มเลยเนี่ย
อืม แม่เตี้ยนไม่ต่ำหนึ่ง จอก็ไม่สมประกอบอีกโอ้ย ซื้อใหม่ให้แม่ก็ได้วะ
แค่ไม้มันก็จะเสียนบาดมือเลย
มึนหัวแม่ แต่ผมมึนนะปากพูดอะไร
แม่อยากไปโดนสันจอกแล้วคนพูดเยอะๆ
นั่น อ๋ออีเคิร์มเหรออีเคิร์มคือ คือเสือเสือดำนะครับ เสือดำที่เป็นลูกของอีกคนที่มันยิงอ่ะ เออเนี่ยที่จะยืนตรงนี้
มันหนีเธอไปแล้ว
ปิดคลิปแล้วครับวันนี้พอแค่นี้นะแพนด้านะ พอแค่นี้นะแพนด้านะ พอแค่นี้ครับคลิปวันนี้หนึ่งวันของผมนะ จริงๆก็น่าจะมีดึกๆมีถ่ายงงถ่ายงานอะไรอีกแต่ว่าไม่ไหวละ ขอโฟกัสกับงานก่อนนะครับวันนี้ก็เต็มที่แล้ว ฝากติดตามด้วยนะครับ TJ Diary ครับ คลิปก็ฝากติดตามด้วยนะครับ TJ Diary ไปแล้วฮะบ๊ายบายดูชาวสวนฮะ ชาวสวนบ๊ายบายหน่อยชาวสวน บ๊ายบายหน่อย